<laughs> ถิ่มหัวแหละ หมุนสาว เอาเข้าครับผม มือได้ครับแบบนี้ แบบนี้จับเข้าได้นะครับ นั่นผมมาตรฐาน สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดีพี่น้องชาวว่าวและเขามาชมนะครับ อีแดงเฮานะครับ ลืมหางนะครับ อีแดงลืมหาง ยังสอดแจ้งคือเก่าครับผม ไปครับผม น้องชมพู่เฮานะครับ น้องชมพู่เฮาก็ยังอยู่หล่อสอดแจ้งคือเก่าครับผม ธนูยังดังข้างคืออยู่ ไปครับผม ไปเอาลงนำกันครับผม มาตานกันต่อเลยพี่น้อง ครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับ มาครับผม เอาอีแดงลงนะครับ แจ้งคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ บ่มีหยังหลายนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ตะเว็นกำลังขึ้นนะครับ มาเอาว่าวลงนำกันครับผม นี่จะเป็นว่าวสองห้องนะครับ ถอดหางนะครับ ขนาด 2 เมตรนะครับ สายเบานะครับ ลมเบานะครับ เล่นลม 20 ลงมานะครับ 15 16 17 นี่กำลังดีนะครับ ส่ำ 6 ก็ขึ้นนะครับ ว่าวดวงนี้นะครับ ขึ้นแล้วส่ำ 3 ก็บ่ลงนะครับ ลมนะครับ สายเบาแฮงนะครับ ตัวนี้ ธนูยังดังนะครับ สอดแจ้งนะครับ แต่ว่าลมบ่มี พอแต่ได้ชูว่าวซื่อๆ นะครับ แต่ตอนนี้กลางคืนนั้น โอ้ สุดยอดครับ ลั่นเป็นลั่นครับท่าน ลมเริ่มมืดแล้วนะครับ ความสูงอยู่ประมาณ 70 นะครับ มาเบิ่งนะครับ ว่าอ้ายชายเพิ่นสิจับเข้าได้บ่นะครับ ตอนนี้นะครับ เบิ่งถอยออกไกลๆ ก่อนนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะครับ มันสิจับเข้าได้บ่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ 40 เมตรนะครับ 50 เมตรนะครับ ประมาณนี้ บ่เกินนี้นะครับ กะด้วยสายตานะครับ นี่นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ โอ้ ย้อนแสง บ่เห็นนะ ปรับมุมใหม่ๆ นะครับ ดวงใหญ่นะครับ 2 เมตรกาลาดนะครับ สนุกเป็นพลาสติกนะครับ มาลุ้นมาชมกันนะครับ ว่าจะจับเข้าได้ไหมนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายเบานะครับ เบาแฮงนะครับ อย่างเบาไม่ต้องพูดถึงหรอกครับ สาว เห็นมันยังอยู่สูงอยู่ เออ มันหมุนลงมาก่อน ให้มันหมุนรอบนึงก่อน <laughs> ถีบหัวแหละ หมุน สาว เอาเข้าครับผม มือได้ครับแบบนี้ แบบนี้จับเข้าได้นะครับ นั่นผมมาตรฐาน
ฐานคือเต่า